สวัสดีค่ะ ในนามประธานฝ่ายภาพลักษณ์และการสื่อสารภาค สามสามห้าศูนย์ มีความยินดีที่จะนำเสนอผลงานของกรรมการฝ่ายทั้ง เก้า ท่าน และเลขานุการฝ่ายที่จะสรุปภาพรวมการทำงานของเราด้วย พวกเราได้ทำงานต่อเนื่องจากปีที่แล้ว เช่น กิจกรรม Save Road Save Life การสื่อสารภายในที่สดใหม่ทุกวัน การประกวดภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ Rotary People of Action อีกทั้งได้ขยายงานใหม่ เช่น การฝึกพูดในที่สาธารณะ ได้พัฒนาการสื่อสารภายนอก เช่น การแจกจ่ายสติกเกอร์และแผ่นพับโรตารี่ และที่จะเป็นประวัติศาสตร์ของภาคอีกเรื่องหนึ่ง คือการก่อตั้งกองทุนถาวรฝ่ายภาพลักษณ์ ภาค สามสามห้าศูนย์ ที่ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย หนึ่งล้านบาท ด้วยความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้นำภาค โรทาเรียน และบุคคลภายนอกจำนวนมาก ซึ่งต้องขอขอบพระคุณต่อทุกท่านอย่างจริงใจไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปผลงานของฝ่ายได้ณบัดนี้
โครงการถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัย ขอขอบคุณประธานคณะกรรมการภาพลักษณ์และการสื่อสารที่ได้ให้การสนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอด ในปีโรตารี่นี้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา พวกเราได้มาร่วมกันรณรงค์เนื่องในวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนกันเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยผู้นำชุมชนภาคีเครือข่ายต่างๆ จึงทำให้งานของเราประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี งานต่อไปที่เรากำลังจะดำเนินการให้เป็นผลต่อความปลอดภัยทางท้องถนนของเมืองไทย ก็คือการที่เราจะเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ผ่านทางการอบรมเด็กและเยาวชนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย ผมจึงขอเชิญชวนมวลมิตรโรทาเรียนมาร่วมโครงการนี้กันทุกๆสโมสรนะครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านอ่านสารผู้ว่าการภาค ภาค สามสามห้าศูนย์ ซึ่งเผยแพร่ทางออนไลน์ทุกสัปดาห์แรกของแต่ละเดือนในห้องไลน์ต่างๆ และเว็บไซต์ของภาค สามสามห้าศูนย์ ค่ะ เนื้อหาในเล่มจะประกอบด้วยสารจากท่านประธานโรตารี่สากล ประธานมูลนิธิโรตารี่สากล และท่านผู้ว่าการภาคที่ต้องการที่จะสื่อถึงทุกท่านในแต่ละเดือนค่ะ รวมไปถึงท่านประธานอนุกรรมการฝ่ายตามปฏิทินโรตารี่ก็จะได้มานำเสนอในเรื่องนั้นๆ ว่าสโมสรใดได้ทำกิจกรรมใดกันไปบ้างแล้ว เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างและก็แรงบันดาลใจ ให้เรียนทุกท่านสามารถที่จะมีส่วนร่วมในสารผู้ว่าการภาคฉบับนี้ได้ค่ะ โดยส่งภาพให้ดิฉันโดยตรงไปที่ไลน์ส่วนตัว หรือว่าตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนจอในตอนนี้ค่ะ
คณะอนุกรรมการการรณรงค์ People of Action คนทำจริงนั้น งานหลักสำคัญคือการรณรงค์ให้โรเทเรียนในภาค สามสามห้าศูนย์ ได้ตระหนักถึงภาพที่จะออกสู่สายตาคนนอกโรตารี่ พวกเราทำงานเพื่อสังคมเยอะมาก แต่มักไม่ได้เลือกภาพกินใจที่ไปทำหน้าที่สื่อสารให้คนนอกเห็นได้ดีเท่าที่ควร จึงเป็นหน้าที่ของโรเทเรียนทุกคนที่จะช่วยกันเลือกโชว์ภาพที่ผู้คนเห็นปุ๊บแล้วอดใจไม่ได้ ที่จะเข้าร่วมอุดมการณ์กับพวกเรา เป็นการรณรงค์ให้พวกเราช่วยกันโปรโมทความดีของกิจกรรมของคนในองค์กร แบบให้คนนอกอดใจไม่ไหวที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกโรตารี่กันมากขึ้น อย่าลืมใส่เสื้อใส่หมวกหรือถือกระเป๋าที่มีโลโก้โรตารี่ให้เห็นเด่นชัดเสมอ และอย่าลืมให้ความสำคัญของการถ่ายภาพขณะลงมือทำงาน เพื่อสร้างทายาทคนทำจริงให้เพิ่มจำนวนขึ้น เสริมสังคมให้น่าอยู่ตลอดไป
การสื่อสาร คือกระบวนการนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากผู้ส่งข่าวสารไปยังผู้รับข่าวสาร เป็นหัวใจในการสร้างมิตรภาพและความเข้าใจอันดี ระหว่างสมาชิกในองค์กรฝ่ายสื่อสารภายใน โดยภาค สามสามห้าศูนย์ ได้ดำเนินการตั้งห้องไลน์ Open Chat สองห้อง คือห้องอ่านข่าวและห้องผู้นำภาค แต่ละห้องสามารถรับสมาชิกได้ ห้าพัน คน ห้องอ่านข่าวเป็นสถานีกระจายข่าวสาร ทั้งของทางภาค สามสามห้าศูนย์ และโรตารี่สากล นำเสนอภาพการจัดทำกิจกรรมต่างๆของภาคและของสโมสรในทุกด้าน เช่น เยาวชน กิจกรรมมิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์และมูลนิธิ ห้อง หนึ่งหนึ่งเก้า ผู้นำภาค เป็นห้องสำหรับนายก กรรมการภาค กรรมการสโมสร ในการถามตอบปัญหาและข้อสงสัย เพื่อให้การบริหารงานไปด้วยความราบรื่นอย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอเชิญชวนทุกท่านเข้าเป็นสมาชิกในสองห้องไลน์ Open Chat นี้ เพื่อมิตรภาพความเข้าใจสิ่งดีๆในองค์กรโรตารี่ อันนำไปสู่ความศรัทธาในองค์กร และการเพิ่มจำนวนสมาชิกให้ภาค สามสามห้าศูนย์
โรตารีภาค สามสามห้าศูนย์ มาแล้ว พร้อมสื่อออนไลน์โซเชียลเต็มสู่ Facebook YouTube TikTok บล็อกที่ครบเครื่องเรื่องราวกิจกรรมมากมาย Facebook Group นี่แหละของเราโรตาเรียน ทุกคนร่วมแชร์ได้โพสต์รูปโพสต์วิดีโอบอกเราเรื่องราวกิจกรรมโครงการมากมายติดตาม Facebook Group นี่แหละของเราโรตาเรียน ทุกคนร่วมแชร์ได้โพสต์รูปโพสต์วิดีโอบอกเราเรื่องราวกิจกรรมโครงการมากมายติดตาม Facebook นี่แหละ แพลตฟอร์มสุดปังกระจายข่าวสารไปทั่วทุกสารทิศไม่ใช่แค่ไทยยังมีต่างประเทศเพื่อนบ้านทั่วโลกได้เห็นพร้อมกันพลังแห่งแฮชแท็กรวบรวมเรื่องราวกิจกรรมโรตารีมากมายหลายอย่าง mention องค์การรวมสร้างความสัมพันธ์สู่โลกรู้ กิจกรรมโรตารีไม่ได้โชว์
สำหรับงานฝ่ายคณะอนุกรรมการโฆษกภาค ทางคณะโฆษกได้จัดโครงการ Public Speaking Workshop ในหัวข้อเรื่อง Excellent Rotarian Speakers โดยได้เชิญวิทยากร อดีตผู้ว่าการภาค ดอกเตอร์สุรชาติ ชื่นโชคสันต์ และวิทยากรที่มีชื่อเสียง อาจารย์ผุษชา โทณวณิก มาให้การอบรม Voice Training และบุคลิกภาพที่ดีบนเวที ซึ่งผู้ได้รับการอบรมได้รับความรู้ต่างๆ ในการเป็นโฆษกและพิธีกรที่ดี รวมถึง Rotary Protocol ที่ถูกต้อง อีกทั้งคณะอนุกรรมการของเราได้ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ในโครงการ Rotary One Day ให้ความรู้กับน้องๆนักเรียนชั้นประถม เรื่องเทคนิคการสื่อสารในที่สาธารณะเบื้องต้น ในเชิงปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่เยาวชนในอนาคตข้างหน้า
ประธานภาพลักษณ์ภาค สามสามห้าศูนย์ มีดำริให้มีการหาทุนเพื่อก่อตั้งกองทุนถาวรภาพลักษณ์ภาค สามสามห้าศูนย์ งานประมูลของรักผู้นำโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ ก็เป็นหนึ่งในสองกิจกรรมหาทุนนั้น ซึ่งผู้นำภาค สิบสี่ ท่านได้ให้การสนับสนุนของรักจำนวน สิบหก ชิ้น เพื่อนำไปประมูล โดยสิ้นสุดการประมูลในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด งานนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรเทเรียนที่รักผู้นำภาคของตน จากการช่วยเหลือหลังบ้านที่แข็งแกร่งจากนายกก่อตั้งอวยพรบุญทโก ประธานฝ่ายรายได้งานหาทุน ของรักทั้ง สิบหก ชิ้นถูกประมูลเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท โดยมีพิธีมอบของให้ผู้ชนะประมูลในเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
การก่อตั้งกองทุนถาวรภาพลักษณ์ภาค สามสามห้าศูนย์ นั้น อีกส่วนหนึ่งมาจากการฉายภาพยนตร์รอบการกุศล ในวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน โดยจัดฉายทั้งหมด สอง รอบ รอบเช้า โรตารี่ร่วมกับมูลนิธิเมเจอร์แคร์ พาน้องผู้พิการทางหูตาและสติปัญญา จากสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า บ้านนนทภูมิ บ้านราชาวดีชาย และบ้านราชาวดีหญิง ชมภาพยนตร์เรื่องวองก้าเพื่อการเรียนรู้ โดยมีน้องๆ Interactor Rotaractor ช่วยดูแลน้องๆผู้พิการ รวมรอบเช้าทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ คน รอบบ่าย จัดฉายภาพยนตร์เรื่องดูนภาคสอง จำนวน หกร้อย ที่นั่ง รายรับจากการขายบัตรและจากผู้สนับสนุนต่างๆ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว คงเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ และเมื่อนำไปรวมกับยอดงานประมูลของรักผู้นำภาค อีก สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท ทั้งหมดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ เพื่อจัดตั้งกองทุนถาวรภาพลักษณ์ภาค สามสามห้าศูนย์ ต่อไป ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านจากใจค่ะ การสื่อสารภายนอกนั้น คณะกรรมการได้จัดทำโบรชัวร์โรตารี่ และอีโบรชัวร์ พร้อมด้วยสติกเกอร์ติดรถยนต์ อย่างละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุด เพื่อส่งแจกจ่ายให้มวลสมาชิกโรตารี่ ญาติมิตร ชุมชนสาธารณชน บริษัทห้างร้าน และส่วนราชการ นอกจากนี้แล้ว ยังได้ทำการประชาสัมพันธ์โครงการโรตารี่พัฒนาเยาวชน โดยได้นำสื่อมวลชนมาถ่ายทำกิจกรรมค่ายเยาวชนผู้นำโรตารี่ หรือไลล่า ในรูปแบบข่าวภาพนิ่ง ข่าววิดีโอ ข่าว YouTube ออกในช่องติ่งบันเทิง ที บี ที News ช่อง Lady Society และช่อง E-News Channel ซึ่งมีผู้ติดตามรวมกันมากกว่า สี่แสน คน และยังได้ทำการประชาสัมพันธ์โรตารี่เดินรณรงค์ในงานวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน หรือ World Day of Remembrance for Road Traffic Victims ในแคมเปญ Save Roads Save Lives โดยนำสื่อทีวีช่องเจ็ดสี ไทย พี บี เอส ไทยรัฐ ช่องทางวิทยุ และสื่ออื่น ๆ โดยร่วมกับองค์การสหประชาชาติ และองค์กรต่าง ๆ มากกว่า ยี่สิบ แห่ง
ภารกิจของฝ่ายสร้างสรรค์และผลิตสื่อ ได้แก่การจัดทำคลิปสัมภาษณ์ผู้นำภาค เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และการรวบรวมข่าวกิจกรรมของสโมสรต่างๆในภาค จัดทำวิดีโอคลิป เผยแพร่ในช่องทาง YouTube และส่งลิงก์เผยแพร่ไปในช่องทางอื่นๆของภาค โดยการผลิตคลิปสื่อข่าวโดยสมาร์ทโฟน และการว่าจ้างผู้ให้บริการมาถ่ายทำตัดต่อคลิปในราคาประหยัด รวมทั้งเชิญมืออาชีพในโรตารี่มาร่วมเป็นอนุกรรมการ นำความรู้ความชำนาญมาร่วมทำงานบำเพ็ญประโยชน์ตามวัตถุประสงค์หลักข้อที่สองของโรตารี่ ผลงานในปีนี้ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอกิจกรรมต่างๆ อัปโหลดขึ้น YouTube โรตารี่ประเทศไทยเป็นระยะระยะรวมจำนวน หกสิบสอง คลิป ตลอดจนได้ร่วมจัดรายการหรือกิจกรรมของฝ่ายภาพลักษณ์ ได้แก่การจัดงานสัมมนาภาพลักษณ์ และการร่วมจัดงานหาทุน ฉายภาพยนตร์รอบการกุศล สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ขอเชิญมิตรโรแทเรียน ทั้งกรรมการสโมสรและกรรมการภาค ให้ความร่วมมือจัดส่งคลิปกิจกรรม เพื่อสร้างความตระหนักรู้ของสาธารณชนทั้งภายในและภายนอก และขอเชิญชวนเข้าเยี่ยมชม YouTube Rotary ประเทศไทย และกรุณาช่วยกันเผยแพร่ แชร์ สื่อสาร ให้เกิดผลด้านภาพลักษณ์ที่ดีและยั่งยืนต่อไป
ผมนายกผ่านพ้น กนพงศ์รักษาราช ประธานอนุกรรมการรางวัลภาพลักษณ์และการสื่อสาร ซึ่งทีมงานรางวัลภาพลักษณ์มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ท่าน มีหน้าที่รับผิดชอบจัดการประกวดแข่งขัน ภาพโปสเตอร์และวิดีโอ ซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยคณะกรรมการได้ตัดสินบนหลักการของ สี่ ซี และ โฟร์ เวย์ Test เพื่อให้ผลประกวดที่ออกมาเป็นธรรมแก่ทุกสโมสร โดยมีประเภทของการประกวดด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ภาพโปสเตอร์ People of Action สาม รายการ สอง ภาพโปสเตอร์ Save Road Save Life สาม รายการ สาม คลิปวิดีโอ People of Action สาม รายการ สี่ คลิปวิดีโอ Save Road Save Life สาม รายการ โดยผลการแข่งขันทั้งสิ้นรวม สิบสอง รายการ และทั้ง สิบสอง รายการนี้จะเป็นตัวแทนระดับภาค สาม สามห้าศูนย์ ไปแข่งขันต่อในระดับโซนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชวนชื่นพีรพัฒน์ดิต รับหน้าที่ดูแลการเงินของภาพลักษณ์ทั้งหมดสองบัญชีด้วยกันนะคะ บัญชีแรกเป็นบัญชีเสื้อ People of Action เสื้อเริ่มขายตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ จนถึงปัจจุบันขายไปแล้วจำนวน สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว มีรายรับทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาท หักต้นทุนและรายจ่ายต่างๆคงเหลือ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท และมีสต็อกเสื้อเหลืออยู่ สามร้อยสี่ ตัว อีกบัญชีหนึ่งที่ดูแลนั้นเพิ่งเปิดเมื่อต้นปีนี้เอง ไปที่ธนาคารกสิกรไทย กิจกรรมแรกเพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่ สาม มีนาคมนี้เอง คือจัดชมภาพยนตร์การกุศลและประมูลของรัก มีรายรับทั้งหมดมากถึง หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท มีรายจ่าย สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท มีเงินคงเหลือ หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ดิฉันในฐานะเหรัญญิก จะช่วยดูแลการเงินและการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนค่ะ
นายกวิภาวีปรัชญาชรัตกุล จากสโมสรโรตารี่สาทร ได้รับความไว้วางใจจากท่านประธานให้เข้ามาช่วยในตำแหน่ง เลขานุการฝ่ายภาพลักษณ์และการสื่อสารภาค สามสามห้าศูนย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาระหน้าที่ของดิฉันคือ การเป็นเลขาฝ่าย ผู้ช่วยอำนวยความสะดวกในการประสานงานในคณะทำงาน และงานรวบรวมข้อมูลให้กับท่านประธาน อีกทั้งช่วยประชาสัมพันธ์งานและให้ความร่วมมือในด้านอื่นๆ เช่น เข้าร่วมรณรงค์ในกิจกรรมของฝ่าย เป็นผู้ดำเนินรายการในการอบรมสัมมนา ขอขอบคุณท่านประธานฝ่ายภาพลักษณ์และการสื่อสาร และทุกท่านในคณะทำงาน ที่ให้โอกาสและให้ความไว้วางใจดิฉัน ได้มอบประสบการณ์การทำงานอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
พวกเรานั้นใครๆเรียกกันโรตารีมันสร้างความดีทุกวัน สรรสร้างความหวังให้โลก สรรสร้างความหวังให้โลก